ศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ คณะผู้จัดทำได้จัดทำขึ้นเพื่อเสนอวิธีการประดิษฐ์ของใช้ที่มาจากวัสดุเหลือใช้โดยมีการอธิบายวิธีการทำ ความสำคัญของการทำโครงงานเพื่อให้ทุกคนได้รับถึงประโยชน์จากการรีไซเคิลขยะที่สามารถล้างรายได้และประหยัดค่าใช้จ่ายโครงงานนี้
เชลซีถ่ายรูป ห้ามเห็นแหม่ที่นอนเห็น
รวบรวมเนื้อหาจากอินเทอร์เน็ต
บ่เห็นแน่แน่เลยครับ
โครงงานนี้อาจมีสิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยด้วยค่ะ อุปกรณ์ มีดังนี้ค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ มีหลอดไฟ กรรไกร หลอด ฝา เทปค่ะ
วิธีดำเนินการ นำหลอดมาตัดครึ่ง สอง นำฝามาเจาะตรงกลาง สาม นำหลอดมาตัดกับฝา สี่ แล้วนำโคมไฟมาใส่
อภิปรายและสรุปผลโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์โคมไฟจากหลอดแบบรีไซเคิล เป็นการนำหลักการไฟฟ้ามาประดิษฐ์เป็นโคมไฟแบบรีไซเคิลสามารถนำไปใช้งานได้จริงโดยนำหลอดไฟไปติดกับฝาแล้วนำมาเสียบกับปลั๊กไฟเพื่อเปิดใช้งานไฟฟ้าจะติด จากผลการดำเนินการที่ผ่านมา พบว่าหลักการติดเผาไฟเป็นหลักการที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับใช้งานได้จริง มีประสิทธิภาพ สะดวกสบาย ใช้สำหรับตกแต่งห้องนอนค่ะ
พวกเราขอนำเสนอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ